สวัสดีครับโอ๊ตครับ เราอยู่กันที่โชว์รูมรถยนต์มือสอง oatarthomecar ชลบุรีนะครับ โชว์รูมที่ขายแต่รถสวยไมล์น้อยเจ้าของออกมาการันตีเอง 100%เท่านั้น มาใหม่สดสดร้อนร้อน ถูกที่สุดในประเทศแน่นอนคันนี้ ย้ำว่าถูกที่สุดในประเทศแน่นอนคันนี้ Ford Everest Titanium Plus ขับเคลื่อน 2 ล้อ ปี 2023 วิ่งแค่ 60,000 กิโล ทำไมผมถึงกล้าพูดว่าถูกที่สุดในประเทศ ผม turn รถมาไม่แพง ผมก็ขายไม่แพง ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ รถมีใบรับประกันตัวถังและเลขไมล์ให้อยู่แล้ว ว่าหากตรวจสอบพบเจอว่ารถมีชนไมล์ไม่แท้ตัดต่อตัวถังน้ำท่วม ผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมเงินกลับบ้าน 100,000 บาท นะครับ มีใบรับประกันเป็นลายลักษณ์อักษรออกให้สบายใจได้แน่นอน 1,139,000 บาท โอ้โห ราคา 1,139,000 บาท คันนี้ไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวผ่อนเดือนละ 19,000 บาท Titanium Plus ขับเคลื่อน 2 ล้อ ปี 2023 เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด ระบบเครื่องยนต์ 2.0 Bi-Turbo หลังคาแบบ panoramic glass roof หลังคาแบบ panoramic glass roof เบาะหลังปรับไฟฟ้า ฝาท้ายไฟฟ้า ล้อแม็กขอบ 20 สวยเลย ตัวแค่รองท็อปของตัวขับ 4 เท่านั้น 1,139,000 บาท ผมมีอะไรให้บ้าง เครดิตดีเอาฟรีดาวน์ไปครับ ไม่ต้องเสียจ่าย ไม่ต้องจ่ายเงินดาวน์นะครับ ฟรีค่าจัดค่าโอนไม่ต้องเสีย ค่าจัดค่าโอนไม่ต้องเสีย10,000 15,000ไม่ต้องเสีย หรือถ้าจะซื้อเงินสดไม่เสียแวต7%ไม่ต้องเสียแวต7%นะครับ ผมปิดบัญชีแล้วรอรับเล่มทะเบียนจากกรุงศรีคันนี้ยังอยู่ใน warranty ซ่อมศูนย์ รถปี 2022 ออก 23 warranty ถึงปี 2027 นะครับ คันนี้วิ่ง 60,000 โล ยังเหลือ warranty ซ่อมศูนย์ถึงปี 2027 หรืออีก 70,000 กิโล บริการฉุกเฉินทั่วไทย ยางแตกแบตเสื่อม รถสตาร์ทไม่ติดวิ่งไม่ได้ ผมมีเจ้าหน้าที่ call center ไปดูแลให้เรียบร้อยนะครับ วันรับรถผมเติมน้ำมันให้เต็มถังบวกกล้องบันทึกหน้ารถให้เรียบร้อยเช่นเดียวกัน สไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศไม่จำกัดระยะทางครับ จะอยู่เหนืออีสานกลางใต้ตะวันออกตะวันตกส่งฟรีทั่วประเทศ สนใจโทรหาโอ๊ตครับ 094-999-1941 094-999-1941 หรือทักบ้านเขียวมาครับ @oatart นะครับ @oatart แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันกับ Ford Everest Titanium Plus ขับเคลื่อน 2 ล้อ ปี 2023 คันนี้นอกจากจะไม่เคยมีอุบัติเหตุอะไรใด ๆ แล้ว ไม่มีตำหนิริ้วรอยอะไรแล้ว คันนี้ยังสีเดิมทุกชิ้นจากโรงงาน ผมตรวจสอบให้เรียบร้อย เอาเครื่องมาตรวจสอบให้เรียบร้อย เพราะฉะนั้นสบายใจอยู่แล้วครับว่า รถไม่มีชนแน่นอน 100% ออปชั่นท่วมๆ เกียร์ 10 สปีด Blind Spot Adaptive กล้อง 360 องศา ไฟหน้าเป็นแบบ LED ให้เรียบร้อย คันนี้ มาในสีแบบน้ำตาล metallic gray คล้ายๆสีของอัลพาร์ดบางมุมเป็นสีน้ำตาล มองบางมุมเป็นสีเทาๆนะครับ โดนแดดจะเป็นสีน้ำตาลน้ำตาล แต่ถ้าโดนอยู่ในร่มจะออกสีเทาๆ สวย เดี๋ยวไปดูกัน ว่าดียังไงคันนี้นะ รถไม่เคยทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ รถไม่เคยทำสีแม้แต่ชิ้นเดียว รถเพิ่งซื้อเข้าเมื่อวานขายได้ทันที เครื่องยนต์ยังอยู่ใน warranty ศูนย์ฟอร์ดรับประกัน 5 ปีหรือ 150,000 กิโล คันนี้วิ่ง 60,000 กิโลนะครับ 62,000 กิโล เหลือ warranty อีก 80,000 กว่าโล ที่สบายใจได้นะครับ หัวนงหัวน็อตไม่มีไขไม่มีแกะไม่มีขยับอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ตัวท็อปคือ 2,000 bi-turbo แบบตัวไทเทเนียมขับ 4 แบบที่อยู่ใน Raptor ดีเซลนะครับ เพราะฉะนั้นสบายใจได้ ผมบอกเลยว่า สวยแน่นอนนะครับ สวยแน่นอน เครื่องยนต์อยู่ใน warranty ศูนย์นะครับ เรามีใบรับประกันออกให้เรียบร้อย เพราะฉะนั้นลูกค้าที่พร้อมซื้อตัดสินใจได้เลย ไม่ต้องใช้เงินดาวน์ จัดไฟแนนซ์ผ่านรับรถได้เลยนะครับ รถฝากระโปรงหน้าสวย กันชนหน้าสวยไม่มีริ้วรอย กล้อง 360 องศาจากโรงงานมีให้เรียบร้อยนะครับ มาด้านซ้ายมือ ล้อแม็กขอบ 20 จากโรงงานนะครับ ล้อแม็ก ขอบ 20 จากโรงงาน สวยๆ แก้มบอกแล้วว่าเป็น bi-turbo นะครับ เป็น bi-turbo เนียนจัดนะครับ กล้อง 360 องศาจากโรงงานให้เรียบร้อย สีสันนะแก้ม คือรถคันนี้มันสีเดิมทุกชิ้นรถสีเดิมแสดงว่าไม่มีชนแน่นอนนะครับไม่มีน้ำท่วมไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นพอสีเดิมเนี่ยพอขัดออกมามันจะยิ่งเงาวับเลย แก้มซ้ายสวยนะครับ สะโพกประตูหน้าซ้ายสวยนะครับ ไทเทเนียม นี่ ประตูมือเปิดจะเป็น Keyless Go แล้วก็ประตูหลังซ้ายแล้วก็สะโพกหลังซ้ายสวย ใครผมมองว่าสีนี้เป็นสีพิเศษในท้องตลาดมีน้อยมากใครที่เบื่อขาวเบื่อดำเอาแบบนี้น้ำตาลน้ำตาลเทาบางมุมมองสีน้ำตาลบางมุมมองสีเทาสวยๆเลย บันไดข้างมีมาให้จากโรงงานเรียบร้อยนะครับพร้อม scuff plate EVEREST เบาะเป็นเบาะไฟฟ้าพร้อมดันหลัง ให้เรียบร้อยโอ้สวยสวยอันนี้ภายในเป็นสี ดำนะครับดูหน้าจอดิ หน้าจอโคตรใหญ่ตามสไตล์ฟอร์ดเลย กล้องบันทึกหน้ารถนะครับเกียร์อัตโนมัติ10 สปีดและคันนี้ตัวไทเทเนียม จะมีหลังคาแบบ panoramic glass roof มาให้เรียบร้อย 1,139,000 บาทรถใหม่ 1.7 ล้าน ปี 2023 สิงหา 62,000 กิโล เจ้าของมือเดียวเจ้าของลำดับที่ 2 มือแรกเป็นไฟแนนซ์ทะเบียนเจ้าของไม่ได้ให้นะทะเบียนเขาสลับคืนนะครับเจ้าของมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงรถเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะแผงข้างสวยดูมือเปิดของฟอร์ดดิ นี่มือเปิดของฟอร์ดอยู่ตรงนี้นะครับสวยงามลงตัวหัวน็อตทุกตัว ไม่มีไขไม่มีแกะไม่มีขยับอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่มีไขไม่มีแกะไม่มีขยับอะไรใดทั้งสิ้น ประตูหลังซ้ายอยู่ในสภาพสวย โอ้ย โอโถงกว้างขวางนะครับ มีระบบปลดล็อกตรงนี้ให้เรียบร้อยแล้วดูดีมีพรม 5D เต็มลำให้เรียบร้อยนะครับ นี่ ฝาท้ายเบาะแถว 3 ตอนนี้เราปรับพับลงอยู่เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับหลังคา เป็น panoramic glass roof ให้สวยงามเลยด้านหลังมีแอร์ให้เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูนะครับภายในสะอาดสะอ้านก่อนส่งมอบรถผมขัดเคลือบสีสปาภายในนะครับขัดเคลือบสีสปาภายในอบโอโซนมูลค่าต้องมี 15,000 บาทให้อยู่แล้วสีสันด้านหลังเนี่ยเนียนกริบ ดูดิ สะโพกหลังซ้ายประตูหลังซ้ายนะครับประตูหน้าซ้ายนะครับ แล้วก็แก้มหน้าซ้ายนะครับสวยไม่มีตำหนิไม่มีริ้วรอยเพราะฉะนั้นสบายใจได้แน่นอน 100% ว่า ได้รถสวยนะครับได้รถสวยแน่นอนนะครับ ไทเทเนียมเอเวอเรสต์ ฝาท้ายเป็นมีกล้องด้วย กล้องชัดเจนเป๊ะนะครับเซ็นเซอร์ทกครบ4ตัวด้านหลังให้เรียบร้อยนะครับ ฝาท้ายที่เปิดฝาท้ายก่อน นี่ โอ้โหพอกดเปิดไฟติดปั๊บ Ford Everest เป็นรุ่นเดียวนะครับใน PPV ในประเทศไทยที่เบาะแถว3ปรับด้วยไฟฟ้านะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันเราดูหัวน็อตกันก่อน หัวน็อตฝากระโปรงท้ายไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับทั้งด้านขวา ด้านซ้ายก็ไม่มีไขไม่มีแกะไม่มีขยับ เม็ดองเม็ดอาร์ตไล่มาเลยเดิมทั้งหมดนะครับเป๊ะเดิมทุกจุด เป๊ะเดิมทุกจุดเม็ดองเม็ดอาร์ตครบชัดเจนนะครับ นี่ สวิตช์เปิดแถว3เบาะแถว3พับขึ้นมาพร้อมใช้งานทันที นี่ 1,139,000 บาทราคานี้ถูกที่สุดในประเทศไทยอยากได้สีขาวผมมีผมขาย1.3 ล้านกว่ารถวิ่ง 20,000 โลนะครับอยากได้สีขาวผมมีผมขาย1,329,000แต่ถ้าสีเทาน้ำตาลคันนี้ผมขาย1,139,000ผมเทิร์นมาถูกผมก็ขายถูกไม่มีอะไรเยอะรถวิ่งแค่ 60,000 กิโลมีการันตี warranty ซ่อมศูนย์ให้เรียบร้อยนะครับมาดูฝั่งขวากันบ้าง ฝั่งขวาสวยนะครับ สะโพกไม่มีริ้วรอยนะครับประตูหลังขวาไม่มีริ้วรอยประตูหน้าขวาไม่มีริ้วรอย แก้มหน้าขวาไม่มีริ้วรอยนะครับ บันไดข้างครบตรงรุ่นแน่นอน 100% คือกำลังจะบอกว่ารถคันนี้ผมการันตีว่า ไม่เคยทำสีแม้แต่ชิ้นเดียววันเอาไปส่งมอบ ผมเอาเครื่องตรวจสีให้ดูได้แน่นอนนะครับเดี๋ยวรอรถเพิ่งซื้อรอบริษัท Guru Inspection มาตรวจสอบก็ได้5ดาวแน่นอน 100% ผมเช็คแล้วนะครับผมดูด้วยสายตาจากประสบการณ์ของผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในโครงสร้างตัวถังเนี่ยได้5ดาวแน่นอน 100% นะครับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัด อยากได้รถแบบนี้ในราคาไม่แพงที่หายจากป้ายแดงไป 600,000 คันนี้ซื้อได้เลย 1,139,000 บาท สวยจัดนะครับผมรับประกันว่าสวยจัดแน่นอนดู เบาะแถว2อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ เบาะแถว2อยู่ในภาพสวยสมบูรณ์ทุกอย่าง แอร์ตอนที่2มีมาให้เรียบร้อยนะครับเนี่ยตัวปรับตัวนี้ตัวปรับนะครับแต่ส่วนแอร์จะอยู่ด้านบน บนหลังคานะครับ นี่ดูเบาะแถว3วิธีการขึ้นก็เอนเบาะแบบนี้ดู เบาะแถว3ก็อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์เจ้าของแทบไม่เคยใช้เลยนะครับเจ้าของแทบไม่เคยใช้เลย คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 19,000 กว่าบาทเท่านั้น ถ้าท่านจะดาวน์ยอดผ่อนก็จะถูกลงนะครับ ฝั่งคนขับประตูเป็น เบาะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้า แล้วดูดิเบาะไม่มีล้มเลยนะ เบาะไม่มีล้มเลย นะครับ ไม่มีล้มภายในสวยเบาะไม่มีล้มเลยนะครับ สบายใจได้แน่นอน 100% กระจก เป็นออโต้ ทั้ง 4 บาน ไฟ ambient light สีฟ้าสวยๆนะครับ คันนี้เป็นโอ้โห ฟิล์มลามิน่าเซรามิกมาให้เรียบร้อยนะครับ ปุ่มสตาร์ท เตือนการออกนอกเลน เรดาร์เว้นระยะห่างจากคันหน้า มีครบ 1,139,000 บาท ผ่อนเดือนละ 19,000 กว่าบาท ไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียว จัดไฟแนนซ์ผ่านรับรถได้เลยนะครับ จัดไฟแนนซ์ผ่านรับรถได้เลย ส่งฟรีทั่วประเทศไม่จำกัดระยะทาง ไม่ต้องกลัวว่ารถจะมีชนน้ำท่วมไมล์ไม่แท้ ผมมีบัตรใบรับประกันออกให้จากโอ๊ตอาร์ตของเรา และบริษัทกรูอินสเปคชั่นเข้ามาตรวจสอบ 344 จุดนะครับ ที่สำคัญคันนี้สีเดิมทุกชิ้นจากโรงงานสบายใจว่าไม่มีอุบัติเหตุแน่นอน ไปดูภายในกันดีกว่า ไปดูภายในกันหน่อยดีกว่าว่าคันนี้เป็นยังไงนะครับ ไปดูภายในกันหน่อยว่าคันนี้เป็นยังไงสวยขนาดไหน นะครับ หน้าจอแบบหน้าจอหน้าฟอร์ดหน้าจอแบบหน้าจอดีมากฟอร์ด 62,956 กิโล นะครับ ดูหน้าจอเขา สวย นะครับนี่ หน้าจอนะครับเป็นแบบทัชสกรีนทุกอย่างเลย นะครับคือเลือกได้เลยเนี่ย ว่าจะเอาแนวไหนยังไงอยู่ทุกอย่างอยู่ในหน้าจอทั้งหมดนะครับ โอ้ยโหมดการควบคุมรถจอแสดงผลเป็นโหมดทัชสกรีนทั้งหมด Apple CarPlay ใช้งานได้นะครับสามารถลิงก์ต่อกับมือถือได้เลยนะครับ อันนี้เป็นโหมดของกล้อง 360 องศา นะครับใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ โหมดกล้องถอย ก็ใช้งานได้ชัดเจนไม่มีตำหนิไม่มีริ้วรอย ทัศนวิสัยในการขับขี่ดีมากครับรถสูงเอางี้ดีกว่า รถสูงทัศนวิสัยในการขับขี่ดีอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะครับ นุ่มนวลเครื่องยนต์ดีเซล ทุกอย่างอยู่ที่หน้าจอใครอยากได้ชอบหน้าจอใหญ่ๆสามารถอยู่หมดเลยเนี่ย มีครบหมดนะครับสบายใจได้แน่นอน 100% นะครับ ระบบทัชสกรีนทุกอย่างมี warranty ศูนย์เหลืออีกปี2ถึงปี 2027 หรืออีก 80,000 กิโลนะครับ โอ้โห เนียนสมบูรณ์นะครับคันนี้สมบูรณ์จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบมัลติมีเดียต่างๆ ออปชั่นต่างๆ ครบพร้อมใช้งาน 1,139,000 บาทโหราคาโคตรถูกเลยนะ คันนี้ราคาโคตรถูกเลย เพราะอะไร เพราะว่าถ้าตัวอีกสีหนึ่งของผมเนี่ย สีขาวผมมีผมขาย1.3 ล้านกว่านะครับ1.339 ล้าน แต่คันนี้ผม turn มาถูก รถสวยเหมือนกัน ไมล์60,000 กิโล แต่เป็นสีน้ำตาล metallic grey เนี่ยแหละ ผมขายถูกกว่าคันสีขาว200,000ไม่ต้องคิดเยอะครับ รถการันตีว่าสวยแน่นอน สวยแน่นอนอย่างเดียวนะครับผ่อนเดือนละ 19,000 บาท ท่านใดสนใจ Ford Everest Titanium Plus ขับ 2 คันนี้ อย่าช้าห้ามพลาด โอ๊ตอาร์ตไม่ได้ขายราคาไม่มีมาบ่อยๆ แน่สำหรับ Ford Everest ราคานี้ ใครหาอยู่อย่าช้าห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง โทรหาโอ๊ตนะครับ 094-999-1941 094-999-1941 แล้วท่านจะไม่ผิดหวังในการเลือกซื้อรถยนต์มือสองสวยๆ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ